กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคาร มีบุคลากรทั้งสิ้น 8 คน ประกอบด้วย 1. นางสาวหทัยชนกทองผา ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มสาระ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 16 คาบ 2. นางสาววิสาดวงจันโชติตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 16 คาบ 3. นางสาวสุภัทรา พันนาเวียงจันทร์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 16 คาบ 4. นางสาวสุนิสาจันหัวนา ตำแหน่งครูชำนาญการ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 18 คาบ 5. นางปิยมานเดชโคบุตร ตำแหน่งครูชำนาญการ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 18 คาบ 6. นายอดุล อุดมบัว ตำแหน่งครูชำนาญการ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 18 คาบ 7. นางสาวนิลวรรณบุตรจำนง ตำแหน่งครูอัตราจ้าง สอนรายวิชาภาษาจีน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 17 คาบ 8. นางสาวอิงนภาสมอุ่นจาน ตำแหน่งครูอัตราจ้าง สอนรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-4 จำนวน 18 คาบ รับผิดชอบห้องเรียนจำนวน 8 ห้องเรียน และห้องปฏิบัติการทางภาษาจำนวน 2 ห้อง และดูแลรับผิดชอบอาคาร 3 ทั้งหมด คณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาทักษะทางภาษาทั้ง 4 ทักษะได้แก่ ทักษะการฟัง ทักษะการพูด ทักษะการอ่าน และทักษะการเขียน มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมทักษะทางภาษา และการกล้าแสดงออกทางภาษาอย่างเหมาะสม ปลูกฝังให้เห็นความสำคัญของการเรียนภาษา ผ่านเทคนิคการสอนในชั้นเรียน การทำกิจกรรมในห้องเรียน การเล่นเกม การร้องเพลง และการทำกิจกรรมในวันคริสต์มาส การจัดกิจกรรมในชั้นเรียน เน้นทักษะทางภาษาทั้ง 4 ทักษะ เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ด้านการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ มีการใช้สื่อนวัตกรรมที่สร้างขึ้น ทั้งแบบใบงาน ใบกิจกรรม รวมถึงสื่ออิเล็กทรอนิกส์ กิจกรรมกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนพัฒนาทักษะทางภาษาผ่านการทำกิจกรรม ไม่เกิดความเบื่อหน่ายในการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ผ่านทางช่องทางออนไลน์ มีทั้งการสอนแบบเรียลไทม์ อัดคลิปวิดีโอ และการมอบหมายงานผ่านแอปพลิเคชันอย่างหลากหลาย เพื่อไม่ให้ปิดกั้นทางการเรียนรู้ ถึงแม้จะมีการติดเชื้อไวรัส และไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ตามปกติ มีการประชุม PLC ปรึกษาหารือในกลุ่มสาระ เพื่อการพัฒนาและแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ยังมี Facebook เพจกลุ่มสาระ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสื่อกลางในการให้ความรู้กับนักเรียน พร้อมทั้งรวบรวมกิจกรรมในกลุ่มสาระ และกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ให้นักเรียน ครู และผู้ปกครองได้เข้าถึงกิจกรรมทางภาษาของโรงเรียนมากยิ่งขึ้น